สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาสังคมศึกษา ในบทที่หนึ่งค่ะ ภูมิศาสตร์กายภาพ เรื่องสภาพทางภูมิศาสตร์กายภาพของประเทศไทย โดยครูนิวนะคะ ลักษณะภูมิศาสตร์กายภาพประเทศไทย ประเทศไทยตั้งอยู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบไปด้วยแผ่นดินใหญ่เรียกว่าคาบสมุทรและหมู่เกาะต่างๆ ประเทศไทยมีเนื้อที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร อาณาเขต ทิศเหนือติดต่อกับประเทศพม่าและลาว ทิศตะวันออกติดต่อกับประเทศลาวและกัมพูชา ทิศตะวันตกติดต่อกับประเทศพม่า ทิศใต้ติดต่อกับประเทศมาเลเซีย แบ่งตามลักษณะทางภูมิศาสตร์ ภาคเหนือ ภูมิเทพส่วนใหญ่เป็นทิวเขาสลับกับที่ราบหุบเขา ทิวเขาที่สำคัญคือทิวเขาหลวงพระบาง ยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคเหนือและสูงที่สุดของประเทศไทยคือดอยอินทนนท์ ภาคกลางลักษณะทางกายภาพเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ แบ่งเป็นภาคกลางตอนบนและภาคกลางตอนล่าง ภาคกลางตอนบนมีลักษณะภูมิประเทศสูงสูงต่ำๆแบบลูกฟูก ตอนล่างเป็นที่ราบกว้างเกิดจากดินตะกอน โดยมีแม่น้ำปริง วัง ยม น่าน ไหลมารวมตัวกัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงและทิวเขา ทิวเขาที่สำคัญได้แก่ ทิวเขาดงพญาเย็น ทิวเขาเพชรบูรณ์ ทิวเขาพนมดงรัก แม่น้ำสำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แม่น้ำชีและแม่น้ำมูล ภาคตะวันออก ภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและที่ราบชายฝั่งทะเล โดยมีทิวเขาบรรทัดและทิวเขาจันทบุรี บริเวณตอนกลางของภาคชายฝั่งทะเลมีลักษณะไม่เว้าแหว่งมาก มีสภาพเป็นเกาะเรียงรายที่สมบูรณ์ ภาคตะวันตก ลักษณะทางกายภาพ ภูมิประเทศเป็นทิวเขาสลับที่ราบหุบเขา คล้ายกับภาคเหนือ บริเวณที่ติดต่อกับชายฝั่งทะเล คือ เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ แม่น้ำที่สำคัญได้แก่ แม่น้ำแควน้อย แม่น้ำแควใหญ่ มาบรรจบกันเป็นแม่น้ำแม่กลอง ภาคใต้ลักษณะภูมิประเทศ เป็นชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทย และชายฝั่งด้านทะเลอันดามัน มีทิวเขาอยู่ด้านตอนกลางและมีที่ราบตะวันออก ทิวเขาที่สำคัญคือ ทิวเขาภูเก็ต ทิวเขานครศรีธรรมราช และทิวเขาสันกาลคีรี แม่น้ำทางภาคใต้จะเป็นแม่น้ำสายสั้นๆ เช่น แม่น้ำตาปีและแม่น้ำปัตตานี สรุปแต่ละภาคของประเทศไทยนะคะ ตามเกณฑ์ภูมิศาสตร์ แบ่งเป็น หก ภาค ภาคเหนือเนี่ยจะมี สิบเจ็ด จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบเก้า จังหวัด ภาคกลาง ยี่สิบเอ็ด จังหวัด ภาคตะวันออกมี แปด จังหวัด ภาคตะวันตกมี ห้า จังหวัด ภาคใต้มี สิบสี่ จังหวัด ภูมิศาสตร์ทางกายภาพของประเทศไทยก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ตอบคำถามของคุณครู สิบ ข้อนะคะ แล้วก็นักศึกษาจะเป็นคะแนนเก็บ และคุณครูจะมอบหมายงาน และสรุปเป็นผังความคิดภูมิศาสตร์กายภาพของประเทศไทย ส่งครูในวันถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ